สวัสดีครับพบผมนะครับอนุชาลงมิเตอร์วันนี้ครับเรามีจัดโปรโมชั่นดีๆนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับสินค้านะครับบางรายการนะครับเรามีการปรับราคาลงนะครับเพื่อให้ลูกค้านะครับเข้าถึงได้ง่ายขึ้น พร้อมกับมีจัดโปรโมชั่นนะครับแถมหัวแยกคอนกรีตนะครับหรือหัวกระแทกคอนกรีตเบอร์600นะครับของ New Hammer นะครับพร้อมชุดอุปกรณ์ครบๆนะครับมูลค่า 30,000 กว่าบาทให้กับรถ 2 รายการนี้เท่านั้นนะครับเป็นแบรนด์โคมัสุ30 รุ่น 7 และคูโบต้า K91-3 2 รายการนี้เท่านั้น รายการอื่นนะครับคือปรับราคาลงเท่านั้นนะครับ นะครับคันแรกนะครับรายการแรกจะเป็นแบรนด์โกเบนะครับ SK นะครับ01 หรือ SS1 นะครับคือสินค้านะครับรายการนี้นะครับเป็นรถประมาณไซส์นะครับขนาด100กว่ากิโลนะครับสามารถแบกขึ้นรถ กระบะได้เลยนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด1สูบนะครับติดเครื่องใช้งานได้ตามปกตินะครับราคานะครับผมเสนอค่าตัวนะครับอยู่ที่ 90,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่ง นะครับสำหรับนะครับอีกสินค้ารายการนะครับเป็น Hitachi นะครับหรือ Airman นะครับ AX18 หรือ EX18-2 นะครับรายการนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาด3สูบนะครับของ Kubota D1105 นะครับปั๊มนาชิแพ control นาชิ control สั้นนะครับโฉมเดียวกับรถใหญ่นะครับหน้าปัดหน้าจอทำงานได้ตามปกติรถผ่านการใช้งาน 5,000 ชั่วโมงเรามีการเก็บสีตกแต่งเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานบุ้งกี่นะครับหน้าตักอยู่ที่50เซนนะครับใบดันนะครับผมวัดจากความกว้างนะครับได้อยู่ที่130เซนนะครับมูลค่า 250,000 บาทจาก 290,000 รายการนี้นะครับเป็นแบรนด์โคมัสุนะครับตัวนี้ตัวหลักเลยนะครับเป็น PC 30-7 นะครับ ใบดันนะครับกว้างอยู่ที่150เซนบุ้งกี่หน้าตัก50เซนนะครับมาตรฐานโซ่เปลี่ยนใหม่ทำสีเก็บงานครบๆนะครับชั่วโมงใช้งานนะครับประมาณ 4,000 กว่าชั่วโมง นะครับ รายการนี้นะครับคือเราแถมนะครับอุปกรณ์นะครับหัวแยกคอนกรีตมูลค่า 30,000 บาทอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องเหลืองนะครับคือเครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลขนาด3สูบหัวฉีดระบบเล็ก 3D 84 นะครับปั๊มเป็นปั๊มยูชิดะ นะครับราคาค่าตัวผมเสนอ 350,000 พร้อมกับหัวแทกอีก1หัว นะครับสินค้ารายการนี้เป็นคูโบต้านะครับ K91-3 SX นะครับปี 63 รถ 4,000 กว่าชั่วโมงนะครับ นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ D1703 นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่เดิมๆนะครับผิวพรรณคงเดิมนะครับคือไม่มีการตกแต่งสีแต่อย่างไรนะครับรายการนี้เดิมๆเลยนะครับราคาค่าตัวนะครับผมเสนออยู่ที่ 450,000 บาทนะครับจาก 490,000 และยังไม่พอนะครับ 450,000 เราแถมด้วยนะครับคือแถมเป็นหัวแจ็คคอนกรีตบุ้งกี่หน้ากว้าง50ส่วนความกว้างนะครับอยู่ที่100นะครับ45เซนนะครับโดยประมาณ สำหรับนะครับสินค้านะครับรายการนี้เป็นแบรนด์โคมัสุนะครับ PC 50 MR1 นะครับคือบุ้งกี่หน้าตัก55เซนผ่านดาวนะครับความกว้างอยู่ที่190เซน นะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด4สูบนะครับโปรชีระบบไปเล็กแล้วนะครับ ค่าตัวนะครับราคาอยู่ที่ 390,000 บาทนะครับ สำหรับสินค้ารายการหนึ่งนะครับเป็นแบรนด์โคมัสุนะครับ PC 50 UU1 นะครับหรือ UU-1 นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลขนาด 3 สูบนะครับเป็น 3D95 บางคนอาจจะมองเฮ้ยทำไม3สูบล่ะคือ 3 สูบจริงแต่ลูกสูบใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นปั๊มโรตารี่ขนาด 3 ตอน รายการนี้เปลี่ยนแท็กเหล็กใหม่เปลี่ยนโซ่ใหม่สภาพทุกอย่างคงเดิมนะครับ ภายในตู้เก่งนะครับคือ ใช้งานได้ตามปกตินะครับพวกระบบเฟอร์นิเจอร์พวกภายในนะครับทำงานได้ปกติเลย นะครับ นะครับความกว้างของมุ้งกี่นะครับตัวนี้นะครับได้ไปอยู่ที่ 55 นะครับเซนติเมตรนะครับคือขุดได้ลึกนะครับแล้วก็รายการนี้ความกว้างนะครับคือผมวัดได้อยู่ที่ 195 เซน นะครับราคาเสนอค่าตัวอยู่ที่ 290,000 บาทนะครับในสภาพแบบนี้เลย นะครับ สินค้าทุกรายการนะครับเรามีการปรับราคาลงนะครับท่านใดสนใจติดต่อมานะครับทุกช่องทาง